อันนี้ก็ทำงานอยู่งั้น
นี่วันนี้ อืม
วันได้วันไม่ได้แต่วันไหนขี้เกียจก็เออมันผ่อน
ใช่ครับ นี่วันนี้น้าเขามาเก็บแหน เอาไปให้เป็ดกิน
เราคุมตัวเองเราได้ถ้าต้องการเงินเยอะเราก็ทำเยอะ
ใช่ครับ น้ำมันต้องสะอาดมากนะครับเนี่ย มันแหนมันถึงจะขึ้น
ครับ ฝนใหม่ด้วยมันโดนฝนอย่างนี้มันก็แตกลูก
อ๋อ ไข่ลูกใหญ่ไหมพี่ ถ้าเกิดเราใส่แหนเข้าไปอ่ะ
ฮะ
มันมันทำให้ไข่ลูกใหญ่หรือมันทำให้ไข่
มันก็เท่าเดิมมันนะครับ
แต่มันแต่มันทำให้ไข่แข็งแรงมากขึ้นใช่ป่ะ
อ่ามันก็เหมือนเดิมมันแหละธรรมชาติมันนะครับคือ
อ๋อ
ประหยัดอาหารครับ
อ๋อ
เรื่องมันกินก็คือประหยัดลงหน่อย
แต่เปลือกเปลือกมันก็เท่าเดิมไม่ไม่ได้ไม่ได้แข็ง
ครับ ครับ เราประหยัดต้นทุน หัวอาหารอย่างนี้มันแพง
อ๋อ
ถ้าหัวอาหารอย่างเดียวก็ตาย
แต่ถ้าตามบ้านนอกมันเขาก็จะเป็ดไปเลี้ยงตามทุ่งนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ถ้าบ้านนอกเราก็ปล่อยได้ปล่อยไม่ได้ เออ
แหนมันจะออกได้นะถ้าเกิดว่า น้ำสะอาดนะครับ ไม่มีสารเคมีอย่างเงี้ย แหนมันก็จะขึ้นเยอะ หนูไม่รู้หนูเรียกถูกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเรียกเรียกไม่ถูกยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะคุณผู้ชม อืม คล้ายๆไข่ผำอ่ะ แต่อันนี้จะใหญ่กว่าไข่ผำนะคะ ลงไปแล้วจะลื่นไหมจะลงไปให้ผู้ชมดู นะเห็นไหมมันจะใหญ่กว่า เม็ดมันจะใหญ่กว่าไข่ผำ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันนะ เราก็ไม่รู้นะอันเนี้ย แต่เนี่ยพี่เขาเก็บไปให้เป็ดกินนะ เขาบอกว่ามันประหยัดต้นทุน นี่วันนี้ซีก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะรอรับอาหารพอดีมันมาวิ่งไรเดอร์ด้วย เรามารอรับอาหาร ร้านก็จะเปิดประมาณประมาณนี้นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันแม่ด้วยนะครับก็คนเยอะมากเลย ซีมาวิ่งไรเดอร์ด้วยนะครับก็ กำลังรอออเดอร์นะครับประมาณ สี่ห้ารายการนะครับ
หาได้ จะหาคน
อืมมันดูบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศดีมากครับ
จับมาหา
โอ้บรรยากาศดีมากครับ ต้นไม้เขียวขจีเลยครับ ตอนนี้ก็รอทำออเดอร์อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่จะพาไปดูข้างใน ระหว่างรอ เอ่อทำอาหารนะครับ ก็มีพี่เขาเล่นดนตรีด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซน โซนน้ำนะครับ ไว้ศาลพระภูมิก่อนนะครับ อ้าว เพลงฝรั่งด้วยครับ อืม ว้าวว้าว พี่ฝรั่งร้องเลยเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวเราไป รอรับอาหารนะครับ ป่านนี้น่าจะเสร็จแล้วครับ ลูกค้าทักมาแล้วครับ